ไอ้เหี้ย มัน มันแปลกๆมันแปลกๆยิงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย หนีแล้วกัน ที่ทำไมยิงไม่โดนวะ คนโง่เลยกู โตมาไม่น่าเป็นทหารเลย กรกฎาอีกแล้วเหรอ แก้ตัวเว็บเว็บเว็บสิงหาคมสามสิบสิงหาสามสิบเอ็ดมีนาอะไรวะเนี่ย สามสิบเอ็ดเดือน โอ้โหต้องทำยาว ว่าดาวพฤหัสบดีอะไรวะเนี่ย บลอด ดาวพฤหัสบดีดาวเนปจูนเออดาวเนปจูน ดีครับวันนี้อยู่กับผม อี คิว Channel อีกแล้วนะครับจากความเดิมตอนที่แล้วที่ เราได้มายึดอยู่ตรงสุสานแห่งนี้นะครับ จน ตอนนี้หาทางเข้าไม่เจอ หรือเปล่าก็บ้าแล้วหาทางเจอนะครับ อืม ไปกันเลย let's go โอ้ยค้นหาหลุมศพของหัวหน้าเผ่า แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยอันไหนเนี่ย เราต้องส่องดูใช่ไหม อ่าเจอแล้วนี่เร็วแท้วะ เฮ้ยตึงว่ะ โอ้ย ไอ้เคี้ยนี่มาอีกแก เอาไงดีวะ ต้องเข้าเลยเนาะแบบนี้ ต้องเข้าเลยเนาะ ต้องเข้าแล้วเนาะ อ้าวเหี้ย หา อีหยังวะ โอ้คุณจะตายที่นี่ลูกสุนัข ชิบหายแล้วอันนี้อะไรอ่ะ นี่เหรอ สีแดงสามเหลี่ยม อ๋อเอาไว้วางอันนี้โอเคโอเคโอเคเก็ตแล้วเก็ตแล้วสีแดงสามเหลี่ยม สีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลม สีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลม อ่า มันก็จำยากซะด้วยดิ สีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลมใช่ไหมเออใช่ใช่ สีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลม สีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองมันอยู่ไหนวะสีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลม น้ำเงินสมุด สีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลม โอเคโอเค ไปกันไปกันเร็วๆ เอ่อสีแดงสามเหลี่ยมสีเหลืองวงกลม สีน้ำเงินโอเคได้ผล เปิดเร็วเร็วเออเสร็จแล้ว เร็ว โอ้ รอดแล้ว เฮียเฉยๆ
ยังไม่จบ
โอ้ สบายตาย อุ้ยได้ปืนลูกซองแล้วน่า นี่อะไรอ่ะพวก เราต้องเอาไปขุดไอ้นั่นใช่ไหม ต้องเอาไปขุดหลุมไหนวะ เออแหลก นี่หลุมนี้ โอ้ my god ชิบหาย ไม่ขึ้นแล้ว ดีแล้วมันไม่ไล่ล่าตาย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ไปแล้วจ้า โอ้โอ้โหแม่งดักหน้ากูเต็มกันเลย หนีก่อนด้วยกันละจ้า ไปไหนต่อ ตรวจสอบสิ่งอย่างปลอดภัยของหัวหน้าแพทย์ ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลเหรอวะ ดูทรงน่าจะใช่ ถ้าฉันเดาบ่ผิดแน่ ต้องต้องกลับไปที่โรงพยาบาลหัวกวยๆ อ่า let's go อ้าว let's go โอ้ยกลับมาเร็วเด้อที่ที่คุ้นเคย รอฉันรอเธออยู่ฉันรอเธออยู่อุ๊ยเจอลูกกระสุน มาที่มาดีมาดีมาดีไม่กลัวหรอกมาดีมาดีโอ้ดักหน้ากูเต็มเลยกูหามาเลยกัน ว้าย กูจะบ้าตาย ปีเตอร์ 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 ฮิฮิว โอ้โห my god ตรงนี้ใช่ไหม ไป แล้ว ต้องไปเอาไอ้นี่วัคซีนหรือว่าอะไรวะ ต้องไปเอาอะไรวะวัคซีนหรือว่าอะไร ลำบากกูฮะ เดี๋ยวขอคิดเอ้ยกูหนีก่อนแล้วกัน ความเกย์อย่าเกย์กูกันได้ปะล่ะ ไปตรงนั้นแหละ แล้วไม่อยู่แล้วไงไปแล้วไง โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ เอ๊ะเอ๊ะจะ ดีจ้ะตัวเอง ใช่ไหม หยิบการ์ดขึ้นมา เอาปืนฉีด อันนี้ อ๋ออ่านไปแล้วนี่หว่าลืมลืม I am sorry แต่ขยี้หัวใจ ตอนนี้เราต้องไปไหนมันเป็นการ์ดอะไรอ่ะ การ์ดคีย์การ์ดลิฟต์บริการเหรอ มันมีคีย์การ์ดลิฟต์บริการเหรอวะ มันเอ้ยเหมือนเห็นลิฟต์ลิฟต์อยู่อ่ะไอ้ลิฟต์ที่ ลิฟต์เปิดเปิดปิดปิดอ่ะน่าจะใช่หรอมั้งลองดูก่อน น่าจะใช่ใช่ไหม ก็ไม่ใช่ เฮ้ยยก ยก ยกไป ไป ไป ลิฟต์ไหนอ่ะอ๋อลิฟต์นี่เหรอ เอาไป เราต้องขึ้นไปไหนนี่ รีบไปที่ชั้นสูงชั้นใต้ดินหรือเนี่ย วิธีเข้าห้องตู้เย็น เอ๋ เข้าไงก่อน เหี้ย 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 นี่อย่างกดอ่ะ ฮะ คือ ฮะ อ๋อให้กดตามนี้เปล่า ขวา ซ้าย ดูเหมือนจะได้ผลโอเคไม่ใช่ นี่ห้องอะไร ไม่เนี่ยห้อง ประตูจะปลดรถโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟไหม้ เอ๋ สัญญาณเตือนไฟไหม้เสียอีกแล้วรีบโทรหาช่างเทคนิค เพื่อรีบูตระบบ เนี่ยคิดเหมือนกันใช่ไหมทุกคน วาย ไปไปก่อนไป ดังชิบหายเลยเชี่ย นี่พ่อเซรุ่ม โอเค ฉีดยา สี่สาม ให้น้องสาวที่บ้าน โอ้ยเหี้ยไกลเย็นแม่ โอ้ยไกลเหลือเกิน เราก็ไม่ได้อยากไปกระสุนนะเราไปดีกว่า เราไปอย่างเงียบเงียบ เต็งเต็ง โอ้ my god my god my god แล้วบ้านเราอยู่ไกลไกลเหี้ย เอาไงนี่เอาไงดีเอาไงเอาไงเอาไงดี เมกะตีเอาไปกระตู let's go เต็งเต็ง โอ้ยโอ้ยอืม โอ้ย มันจะเป็นเพลงรักที่เธอแค่ฟังผ่าน เคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าทุกคน สมุตปุยเสมกะแต ปกตุยปกตุกปกแต โอ้บ้านแสนรักกลับบ้าน คงยังแม่แน่แน่บอยไม่อินกับหัวใจแม่น้อย โอ้ทุกคน น้องจ๊ะ พี่กลับมาแล้วจ้ะ ไปฉีดน้องมาจ้ะ เฮ้ย มันจะไม่ช่วยเธอหรอกคุณเพียงแค่ยืดเยื้อความทรมานของน้องสาวของคุณจิตใจของเธออยู่ในมือของฉัน อีกไม่นานเธอจะยอมแพ้ฉันจะฆ่าเธอฉันจะออกไปสู่โลกของคุณห้ามพลาด อีกไม่นานเธอจะยอมเราจะรอคุณอยู่ที่สวนสนุกคุณจำได้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเข้าลูกหมา คือกูมาฉีดเพื่อ ให้น้องกู ตื่นมาเป็นโอ้ยเหี้ยอีนี่แก คือกูฉีดมาเพื่อให้น้องกูมาด่ากูงี้เหรอมึงบ้าป่ะ เหี้ย โอ้ย เฮ้ย ปกตุยอ่ะปะปัดอ่ะ ตุกุตุกุตุกุตุกาอ่ะ อืม อะไรอ่ะ เฮ้ย มันยังมีคนเหลือรอดอยู่เหรอวันนี้ นึกว่าตายห่ากันหมดทั้งหมู่บ้านแล้ว จะมีแต่พูดมีแต่ปะ มีแต่ปะ จะเป็นเพลงรักที่เธอแค่ฟังผ่าน ต้องไปอีกแล้วเหรอวะ เลยกันต่อ โอ้ย คืออะไร รถอยู่ไหนวะ อ้าวเนี่ย ทำไมรถกูทำไมรถเป็นสภาพเนี้ย ฉันจะบ้ารถทำไมถึงเป็นอย่างนี้ หืม เอ๊ะนี่มัน คุ้นๆวะ เหมือนของภาคแรกเลยวะ นี่เมืองนี่คือเมืองของเราเราไม่ใช่หนูทดลอง ไม่มีที่สำหรับทหาร อะไรอะ ล็อกของพวกเราไม่สามารถหักได้ดูเหมือนว่าเราต้องการคนที่ เข้าถึงได้จากฐานทัพ การชุมนุมทั่วเมือง ประกาศในวันนี้เวลาหนึ่งทุ่มที่จัตุรัสหลัก ครีม เฮ้ย มาอีกแก ลูกโป่งนี่มาอีกแกต้องเข้าไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย บ้าเปล่าต้องเข้าไปเหรอ อ้าวไม่ใช่ ตามไปพี่ ไปไหนวะ เอ้าทำไมอยู่ตรงนั้นน่ะ รู้ไปได้ไหม ไม่ได้ อืม นี่เก็บได้เนี่ย มองมี มองมี เฮ้ยเอาว่าได้ว่ะ เก็บมั่วเลยไอ้เหี้ย อ้าว ได้เว้ย กดมั่วๆได้ไงวะ อืม เอาไปต่อสิพี่ มันนำเลยว่ะมันนำเลยว่ะ เฮ้ย คือกูต้องลง ไปท่อระบายน้ำเลย มึงบ้าหรือเปล่า โอ้ย มันทำไมกูคุ้นท่อนี้ยัง กลับขึ้นไปได้ไหม อืม ขอไอแป๊บ เอ้ากดไปแล้ว คืออะไรแผนที่เหรอ อ๋อแผนที่ เดี๋ยวต้องเข้าอีกแล้วใช่ไหม เอาก็เอาเว้ย โอ้ อ้าวเฮียแตกแล้ว เฮลโหล ฉันก็อยากเข้าไปเลยเอา โอ้ อยู่ไหน เนี่ยอยู่ตรงนี้ไง อะไรวะเนี่ยเออคืออะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย โอ้ โอ้ ไปทางไหนไปทางไหนมางั้นแหละ ไปดิ ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ คืออะไรอันนี้คืออะไร อ๋อต้องหมุนต้องหมุน อ๋อ นี่ใช่ป่ะไอ้ไหนวะ ไม่รู้ ต้องเอาสุดท้าย ไม่วะ คืออะไร น่ากลัวจังเลยไปไปเอ้าเหี้ยอะไรวะ อ๋อ มาสุดท้ายมันจะค่อยๆเลื่อนปิด โอเค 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 get ละ get ละ I am get ละ ชี้มันเร็วๆดี โอ้ my god my god my god เร็ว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 เออผ่าน วิ่งวิ่งคุณไม่สามารถซ่อนได้ มาดูกันว่าน้องสาวของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เออ พูดได้เจ็บแสบ เราเราไปไหนได้บ้าง อ๋อ คืออย่าง นี่คืออะไร ไปน้ำหมดแล้วเนี่ย แล้วก็มีอย่างเงี้ย อ๋อ เป็นทางข้ามสะพานนี่ อย่างนี้นี่เอง โอ้ ได้กลับสักทีเหี้ยรอตั้งนาน อะไรวะเนี่ย นี่หยิบลูกกระสุนปืนก่อน นี่ ยิง ลงไปไหน อือหือ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ได้ คือไงหาทางออกเหรอ อืมปืนปืนลูกกระสุน ยังใจได้ยังใจได้ โอ้โห โอเคมันไปทางนู้น ไปแล้ว โอ้ยคำรามกูแล้วกูกลัว ยิงไม่โดนอีกแล้ว โตมากูควรเกิดเป็นทหารไหมเนี่ย มีต่อไป นี่เอียง คนที่จะเศร้าหา อะไร รายงานการทดลองอาวุธทดลอง เอ็ม ดี อาร์ ลบหนึ่ง การทดลองเสร็จสมบูรณ์อาวุธทำงานในสองมิติได้สำเร็จ ในบ่งชี้อยู่ในขอบเขตปกติ อาวุธอยู่ในการจัดเก็บพื้นที่ของเรา จนถึงสิ้นสัปดาห์นี้ รีบรายงานไปยังคำสั่งสำนักงานใหญ่ ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย คืออะไร เปิดประตูนี้หรือ เปิดไม่ออก อะไรเนี่ย กดสาม เฮ้ย ถูกว่ะ โอ้ ทุกคน ถูกเฉยเลย ถูกเฉยเลย งั้น วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันนานมากแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ บายแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ